เอาละครับจังหวะนี้ครับมีคนบวกกันครับด้านหน้าน้องอุ้มครับน้องอุ้มเห็นแล้วมากับปืน ยู เอ็ม พี ครับจะเข้าไปหล่อยเลยหรือเปล่าอุ้ยเลือดแตกครับเปจะเลื่อนครับยิงฮะอู้ปาดมาอู้ปาดไปเรียบร้อยเก็บทางด้านของเปจะเลื่อนมาหรือเหมือนจะมีอีกตัวหรือเปล่าเพราะได้ยินเสียงสั่นไม่ได้ทำทีเคสแคนตรงนี้และเดอะเบสครับยิงอยู่ครับโจะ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 ยังไงจุกอยู่เฮ้สองเลเวลเจ็ดเอ้า แล้วโอเว่นไปเก็บทางด้านของแบงค์มาได้หนึ่งคิวตรงนี้ เดอะเบสเฮ้ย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 วีเดสเฮ้ยอย่านะทันหรือเปล่า
สำหรับใครที่กำลังมองหารหัส Free Fire คุ้มๆนะครับนี่เลยครับผมเพจ DeeDooshop มี ไอ ดี คุ้มๆมากมายนะครับคุ้มกว่าเติมเองนะครับและยังรับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อนอีกด้วยนะครับปลอดภัยไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนครับเพจเปิดมานานมากกว่า สาม ปีแล้วนะครับใครสนใจนะครับลองทักไปสอบถามหาดูรหัสได้นะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม
เอาเลยครับวันนี้เนี่ยพวกเราจะมา test clan กันนะครับเข้า แคลนอุ้มเมอร์นะแต่บอกเลยว่าผมจะส่งลูกสมุนคนใน แคลนลงไปเล่นด้วยนะครับวันนี้อ้าวมีแค่น้องอุ้มคนเดียวเฮ้ยสมาชิก แคลนเรามีแค่น้องอุ้มคนเดียวเหรอตอนนี้ไม่นะแม่นางเฉิงตู่ไปลุย ถ้าเราพร้อมแล้วพวกเราก็เลยดูกันดีกว่า อันนี้เป็นคนเดียวนะครับที่เล่นในคอมของเรานะครับในวันนี้นะทุกคนในคอมเลยคนเดียววันนี้เนี่ยคนนี้คือสุดจริงสุดจัดประหลัดบอกครับขนาดประหลัดยาออกจะบอกว่าสุดจัด เอาละครับจังหวะนี้ครับมีคนบวกกันครับด้านหน้าน้องอุ้มครับน้องอุ้มเห็นแล้วมากับปืน ยู เอ็ม พี ครับจะเข้าไปหล่อยเลยหรือเปล่าอุ้ยเลือดแตกครับเปจะเลื่อนครับยิงฮะอู้ปาดมาอู้ปาดไปเรียบร้อยเก็บทางด้านของเปจะเลื่อนมาหรือเหมือนจะมีอีกตัวหรือเปล่าเพราะได้ยินเสียงสั่นเอาเลยครับตรงนู้นครับก็ใส่กันครับทางด้านของก้อนรีพอร์ต กินมาได้หนึ่งคิว หน้าผมได้ยินเสียงสั่นอ่ะเฮ้ยบาสามเอาแล้ว อันนี้แบงค์อันนี้แบงค์อันนี้เป็นแกนมาสเตอร์นะในแรงค์สี่สี่นะครับในคอมนะ หลายดาวด้วยนะคนนี้นะครับ หลายดาวจัดเลยเดี๋ยวจับกล้องดูได้หลายคนดีกว่านะอ้าวเจเจครับมาเดินโล่งอยู่ตรงนี้ทางด้านของเก่งใช่ปะ ซามู กาบูโอ้โหแถมนี้คือตายกันรัวๆเลย อ่ะตัวในบูอุ้ยตรงนี้เหมือนจะใส่กันนะเขตนี้มาเอาไม่ใช่คาตู ที เอส คีเดอะเบสเดอะเบสอยู่คาตูครับ น่าจะแบบใจกันแน่นอนเดอะเบสกับเดอะจัง ไปครับจับกล้องดูต่อครับน้องอุ้มยังอยู่ตรงนี้ครับโดนัทครับอูเรือ บาสามอ้าวบาสามเหมือนจะใส่กันตรงนี้เอา skill ลิงมาด้วยนะ เชส skill นี้ผมชอบว่ะ ได้สอง kill แล้วเนี่ยเหมือนสอง kill เลยนะเพราะว่ามีสองคนดูนะครับอุ้มเมอร์เข้ามาดูด้วย และแปลงร่างเป็นลิงอยู่บาสามบอก บาสามมาจื้อหืย บาสามลิงมันหายแล้วน้องชาย เอาเลยครับเดินอยู่ครับ ยังเดินอยู่ครับ ยังไม่ไปไหนอุ้ยแล้วตรงนี้ฆ่ากันแล้วนะ บาวิทอะไรเนี่ยบาวอไปเก็บฝั่งลงเก็บเครื่องบินไม่ได้ครับตอนนี้ก็จับกล้องไม่ทันแล้วเอาจริงจับกล้องไม่ทันแล้วอุ้ยเอ้าใกล้กันเลยนี่ว่าตาเอเลยนะเนี่ยตาเอหรือเปล่า เฮ้ย วายสิบหกครับจะตาเอกันหรือเปล่ารอดูครับทางหน้าของบาวอ บาวอซิตี้ยังไงจะจ้าเอกกันหรือเปล่าครับอันแน่กระโดดเข้าในบ้านหรือเปล่าในหนึ่งคิวนะบาวอนะยังครับยังครับเอ้าแล้วมีตัววิ่งครับแล้วบาวอครับตรงนี้กระโดดผ่านโอ้โหสองเมตรเรียบร้อยเลยบาวอให้สองเมตรแค่นั้นเลยครับเอาแล้วยางมาตูมครับตรงนี้ครับสลิงมาจะเจอใครหรือเปล่าแล้วเหมือนจะมีตัวด้านหน้าครับและเปิดเลยครับยิงไปเอ้าแล้วโดนัทครับไปเก็บทางด้านของบาบาบาสามน่าใช่ ดินพันและบาสามเจอโดนัทเก็บไป นี่ไง เอาละครับยางมาตูมโนหนึ่งน้องยางมาตูมเช็คเคซิกแซกว่ะมีตะตรงมีสเต็ปนะ เริ่มเอาเรื่องนะครับ เขาฆ่ากันแล้วเหรอฝั่งไหนฆ่า ผมจับกล้องไม่ทันอ้าวฆ่ากันอีกแล้วซามูไรไก่จน ซามูไรอยู่ไหนอ้ออ้าวเรียบร้อยหัวแตก โอ้โหพัดคลองหลงครับซามูไรไก่โจนครับแตกเรียบร้อย เก็บมาได้หนึ่งคิวนี่ว่ะ ซามูจงเจริญไม่ใช่ซามูไร ซามูจงเจริญครับ เอาเรื่องว่ะได้อันนี้เป็นแบงค์นะแกนมาสเตอร์นะครับน่าจะเป็นตัวเต็งในรอบนี้ของเรานะครับมาดูดูฟี่ดีกว่าดูฟี่น่าจะไปตามหาโซโลนะครับตอนนี้ไข่ดาวแคมป์อยู่หอนาฬิกาแบงค์โอ้โหเกมนี้มีคนชื่อแบงค์เยอะว่ะอันนี้ก็แบงค์นะครับพัดครองครับมาแคมป์ที่บ้านเอล โอเว่นโอเว่นมาตู้แลกของแล้วยังไง โอเว่นเล่นนอกบอกนะ ผาบี้ อุ้ยเขมีมาเจอกันนะเนี่ยใครอยู่เขมีมาวะผมก็ลืม เดอะเบสลงเก็บเครื่องบิน เก่งก็อยู่ขอบวงครับอุ้ยแล้วจะเจอกับแบงค์หรือเปล่าเก่งเก่งจะเจอแบงค์หรือเปล่าตรงนี้เก่งยังไม่รู้ครับเก่งเดินโล่งๆอยู่ครับหน้าตาตาเอกกับแบงค์นะฮะบอกเลย เจเจเกมเมอร์ รู้สึกว่าตอนนี้คนมันน้อยเนอะทุกคนเนาะแป๊บเดียวก็จบแล้วอ่ะมีแค่สามสิบกว่าคนเองไม่มันเลยว่ะ สามสิบกว่าคนเองอ่ะ อาจจะจบไวนิดนึงนะครับวัยรุ่นแต่เอาหน่อยแล้วกันเนอะเออถือว่าแบบไปทำคลิปลงแล้วกันไม่ได้ทำคลิปเคสแคนตรงนี้แล้วเดอะเบสครับยิงอยู่ครับโจะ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 ยังไงจุกอยู่เฮ้สองเลเวลเจ็ดเอ้า แล้วโอเว่นไปเก็บทางด้านของแบงค์มาได้หนึ่งคิวตรงนี้ เดอะเบสเฮ้ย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 วีเดสเฮ้ยอย่านะทันหรือเปล่าอู้ยังทันนะครับเฉียดฉิวจัดเลยช็อตเนี้ย เฉียดฉิวจัดเลย เกือบไปเลี้ยววีเดสใครเล่นวะน้องอุ้มหรือเปล่า ไม่ใช่น้องอุ้มนะ ไม่ใช่นะครับโอเว่นก็ได้มาหนึ่งคิวนะตรงนี้เดี๋ยวไปดูเดอะเบสกันต่อดีกว่าครับเดอะเบสเข้าวงไม่ได้ครับโดนกดดัน สุดตึงสุดติงครับผมซามูมาแล้วตรงนี้ซามูจะจ้าเอกับเบสหรือเปล่า ซามูอาแล้วเหมือนจะเห็นเบสแล้ว และเปิดไปครับโอ้ยโดนหัวหนึ่งเมตรเฮ้ยเอาว่ะสกายเมกาโลดอนครับเลเวลไหนก็ไม่รู้ครับน่าจะเลเวลสองใช่หรือเปล่าน่าจะใช่แหละ แปลงร่างมาสักขนาดนี้แล้วซามูจะเล่นหรือเปล่าครับอ่าแล้วทางด้านของผาบี้ไปเก็บลูฟี่มาได้เฉย ซามูยังใจเย็นอยู่ครับด้านหน้ามีครับและตั้งไอวอลมาก่อนเจ็ดเคเชิงนักแข่งอุ้ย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 ยังไงยังไงอุ้ยเลยโดนเต็มๆครับตรงนี้ตั้งไอวอลครับหรือเหมือนจะโลกครับยังไงเข้าไปหรือเปล่าอือหือเกียร์ขี้รัวไปเก็บทางหน้าของเก่งมาได้กระโดดปาดหนึ่งทียังไม่โดนโอ้โหอันนี้เป็นซองปะทะกันนะซองยาวกับซองยาวนะครับเอาแล้วกระโดดข้ามรั้วเอาแล้วไอวอลก่อนยิงหรือเปล่าเล็กยังตั้งไอวอลอยู่ยังไม่ยิงยังรีแม็กอยู่ ไอวอลอีกโอ้โหบูทพอเกอร์เข้าหัวบอดี้เป๊ะเลย โอ้ เดอะเบสว่ะเอาเรื่องจะว่าอ่าแล้วผ่าพี่ก็โดนเก็บไปเหมือนกันครับตรงนี้ครับแบงค์เข้ามาในวงนะครับพัดคลองอยู่โรงงานใกล้ๆกันเลยนะกับฝั่งโรงงานนะครับแต่ยังไกลอยู่ เดอะเบสคีรัวอ่าแล้วเหมือนจะเจอกันครับตรงนี้น่าเจอกับทางด้านของใครว่าที่เดินมาตรงนี้เมื่อกี้เขียนมีมาสิบนี่ไงนั่นน่ะเออสกาไปครับมีซองเอาแล้วสกายแล้วต่อไปแล้วยิงโดนหัวหนึ่งเม็ดและไม่ทันครับแม็กเก็ตมันลั่นเร็วกว่าแตกเลย โอเว่นรอดเป็นสองคิวแล้วว่ะผมอยากรู้ว่ามันต้องกดยังไงวะให้แบบว่ามันคัดคนที่ตายแล้วแบบไปอยู่ล่างสุด อุ้ยเจเจว่ะเจเจว่ะเจเจกับไข่ดาวปะทะกันว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาแล้วครับอันนี้เป็นแคนเมอร์นะครับแคนเมอร์นะครับ เพื่อนผมเพื่อนผม เอาแล้วเอาแล้วยิงวีเดสเย็นเคไตวอว่ะ ศึกเจเจคุงกับไข่ดาวครับและวีเดส <laughs> เล่นปืนคู่สองกระบอกโอ้โห วีเดสเป็นปืนชาร์จ โอ้โห และเหลือแค่โดนัทแล้วครับโดนัทน่าจะเด็ดปิงและแบงค์มาตรงนี้แบงค์ว่าไงเกมนี้พี่เอาแค่หนึ่งคนนะใครได้ที่หนึ่งนะครับยิงไกลได้เปล่าได้ครับผมเอาแล้วแบงค์แบงค์เห็นตัวหน้าใส่กันแบงค์จะสู้หรือเปล่านั่นจะเป็นโดนัทนะครับตรงนี้เอาโดนัทก็ใส่กันว่ะ ด้านบนก็มีครับเดี๋ยวไปดูแบงค์ก่อนแล้วกัน โอ้โหโอเว่นเก็บมาได้หนึ่ง kill ครับโอเว่นรอไปสาม kill แล้วครับตรงนี้ได้โดนจ่อยวอลมาครับและตั้งไอวอลทันอยู่ครับโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดครับแล้วพันยามาก่อนตรงนี้แต่รู้หรือเปล่าว่าแบงค์กำลังจะมาตบหลังอยู่ตลบหลังตรงนี้แบงค์ แบงค์ครับแบงค์แบงค์เปิดไปครับป๊อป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 โอ้โหและยังไม่พอครับแล้วสกายเลอร์จอเข้าไปอีกหนึ่งทีและยิงไม่ทันครับเดี๋ยวเบสไปเก็บทางด้านของโอเว่นมาได้ครับนั่นจะเป็นคนเดียวกันครับที่อยู่ด้านล่างครับ เอาแล้วครับเกมที่สองแล้วครับ test เกมที่สองเดี๋ยวเรา test แบบไฮไลท์ดีกว่านะให้ทุกคนได้เล่นไฮไลท์แล้วแบงค์เปิดไป แบงค์แบงค์ยิงโอ้โหเข้าหัวสองเมตรว่ะเอาว่าเอาว่าทอมสัน อุ้ย skin หรูอยู่นะเนี่ย skin โอ้ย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 หลังไอ้วอไอ้วอปิดอยู่ไอ้วอปิดอยู่เลยโดนลุมสองทางครับจะไหวหรือเปล่าแล้วแบงค์โดนเปิดมาแล้วแบงค์ตั้งไอ้วออยู่แล้วไอ้วอหมดหรือเปล่าแล้วยิงไปแล้วยังไม่โดนแล้วยิงโดนเรียบร้อยแล้วเก็บมาได้อีกหนึ่ง kill แล้วเหมือนจะมีตัวมาจากด้านล่างครับ ใครไม่รู้ครับแต่ยิงไปหนึ่งทีโอ้โหเดอะเบสให้หัวเม็ดเดียวอีกแล้ว นี่เดอะเบสโหดจริงนะ วูดฮอกเกอร์อะมา ตอนนี้น่าจะเหลือเอาน้องอุ้มตายแล้วเหรอเหลือพัดคอนครับผมกับโดนัทแล้วก็ไข่ดาวใช่ไหมเอาแล้วสมาชิกแคนเราเหลือแค่ไข่ดาวคนเดียวเอาไม่ใช่ไม่มีไม่มีไข่ดาวเลยเดอะเบสครับเปิดไปครับแล้วสะบัดมาเรียบร้อยเก็บได้ของพัดคองไปได้แล้วเหลือคนเดียวแล้ว เป็นเดอะเบสปะทะใครวะโดนัทครับโดนัทกับเดอะเบส เดอะเบสไอ้วอก่อนโดนัทโดนัทโดนัทก็สวนมากลางโคโนมาก่อนโดนัทบอก เปิดเปาะเปาะเอ้ยเกือบโอ้โหแล้วก่อแตกแล้วครับตอนนี้ครับต้องพันยาก่อนครับ โดนัทเป็นปืน เอ เค นะโอ้ยโดนัทก็จะก่อแตกเหมือนกัน สักหน่อยโดนัทก็น่าจะก่อแตกนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับเดอะเบสเล่นยิงหัวเก่งนะ เอาว่าเอาว่า เอาว่า ไอวอลไปก่อนครับจังหวะนี้เดอะเบสบอก เดอะเบสจุกอยู่ เกมสุดท้ายเท่านั้นครับ ตั้งไอวอลครับน่าจะมาเก็บเกาะโอ้ได้ได้เกาะสี่แบบนี้บอกเลยโอ้โห แล้วยิงไปครับยังไม่โดนครับยังไม่โดนครับมาเข้าวงก่อนหรือเปล่าน่าจะแบบไป test ในวงก่อนนะ test ในวงก่อนนะเอาแล้ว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 ปืนด้านหน้าด้านหน้าไอ้วอโอ้โหเลยลูกเดียวแบบนี้ชัวร์ แล้วปาระเบิดแฟลชเข้าไปหนึ่งทีแล้วโดนเต็มๆครับแต่บอกเลยว่าไม่เจ็บกระโดดปาหรือเปล่าและยิงไปแล้วเรียบร้อยเข้าหัว คนดูเยอะจัด ใช่ใช่ไหมน้องชาย เอาแล้วครับเดอะเบสชนะไปครับในเกมนี้ต้องยอมเดอะเบสครับผมเดอะเบสสมชื่อเขาจริงๆครับผมรอไปห้า kill นะครับเยอะจัดนะครับเอ้ยทำไมแคนอูเมอร์ใกล้กันเลยวะเนี่ย <laughs> เอาว่าเอาเลยครับเราได้คนที่จะเข้า clan รอนะครับนั่นก็คือเดอะเบสนะครับเดี๋ยว add ไปก่อนเนาะ เดอะเบสเพิ่มเพื่อนแล้วโอเค ไปครับ